ไอ้ระบบรักษาความปลอดภัยของชั้นแรกเนี่ยนะจะมีกล้องวงจรปิดทั้งหมดร้อยตัวส่วนในชั้นที่2เนี่ยนะจะมีสัญญาณการขโมยเลเซอร์มากกว่า4 0 0จุดต่อมาชั้นที่3จะมีระบบกดจจับมวลสารและความร้อนและชั้นสุดท้ายก็คือที่เก็บของมัน ใจของประชาชนมากมายในขณะนี้กําลังจะมีงานคบรอบหนึ่งขวบทำไมพ่อไ่สนใจผมน่ะสนใจไอ้หมาเนี่ยก็เพราะมันเป็น,มห,นมห,หมาหิมะไอ้โดนหมมเนี่ยมันเสียง,งินไป้านสร้งระบบกความปลอดมันได้ปายขึ้นมาลนี่คือการของมันยี่ตู้เซฟธน,นาคารทุ่งนี้เวลานี้เรามาขโมยหมากัน ที่พูดมาวางแผนทั้งหมดในพรุ่งนี้เนี่ยโอ้โหไอ้เหี้ยแต่งตัวตัเต็มยศเลยกูเฮ้ยมันหมาไปแล้วอ่ะหมาให้ดุเลยล่ะไม่เห็นเลยไม่ยินก่อนหมาอยู่เงี้ยมึงลากแม่งไปทั้งคนทั้งหมาแหละมึงคือเด็กอัดเลี้ยงลูกเนี่ยมั้ยน่ามึงเ,เอาหมาออกมาง่ายจังโดนตีจริงจริงเหรอนาตาถึงไม่เอามาึงอะมึงต้องเคียร์กูแน่แม่งโวนตีนไอ้สัตว์ไอไอแม่งเผลอนเมื่อไหร่มึงฆ่าหมาจริงจังตอนแรกงงไอ้กูขโมยหมาให,ให้เฉย ต้องให้ตัดหัวมให้ดูไหมจัดชุดปฏิบัติการพิเศษ,ษ,ษออกไล่ไล่คนขโมยหมายมามหมได้มีคำสั่งให้จับเป็นแลวนี่อะไรอ่ะกันน้ำตาครับเฮ้ยขาขาดตายได้เลยไว้เนี่ยสะพอนครับอือก็ยังชั่วนหน่อยขนาดยิงคุณนักขันยังรอดเลยทำไมไว้ใจผมฉัน<อ>ไ,ไว้ใจมหมาแกไม่เกิดเมื่อไรคว่ามันไม่เป็นใครวะอยากรู้มึงไม่รู้กูจะรู้ไหมฮะ กินว้ยว,นวยไปกินกินด้วยขับรถดีกว่าวะขับรถไม่ได้ยังขับรถได้ไงวะไอเด็กกูดึงเบรกมือดเว้ยแล้วม,มึงหักขวาสุดโอเคนะเอ,เอ้ยดูยกันดินเีนหนึ่งสองไอ้เว้ยเอาเฮ้ย,ย,ย,ยามันรถมันกลับไปที่เดิมวะจับตายข้างหมาไม่เคยเลยนะคุณคนเริ่มเรื่องนี้แล้วไม่ชอบเองไอ้เสี้ย มาดกมาดกชิงมาดกมนุษย์ซาเซอาบาพันเอผลลัรับโอเย่ n นุษย์เซาเซทำไรอ่ะามาครับรถชีมาไปตรงนี้นอนพอป่าเมื่อคืนอ่ะมนุษนเซาซอาบ้าพันเอเกิเป็นคนดีก็ทำกันหน่อยเซ่